ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์เหมียวอยากเล่า ที่จะเปลี่ยน mindset ของคุณให้กลายเป็นตัวจริงในทุกสนาม วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนฟังแล้วอาจจะจุกอก แต่มันคือความจริงที่ต้องยอมรับ ระบบลูกรักในที่ทำงาน ความโชคร้าย หรือโอกาสที่คุณสร้างเองไม่เป็น สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนทำงานเท่าเรา หรืออาจจะน้อยกว่าเราด้วยซ้ำ แต่ทำไมแสงถึงส่องไปที่เขาเสมอ ทำไมเจ้านายถึงเรียกชื่อเขาคนแรกเมื่อมีโอกาสดีๆ ทำไมเขาถึงหัวเราะกับหัวหน้าได้สนิทใจ ในขณะที่เราทำได้แค่ก้มหน้าทำงาน และหวังว่าสักวันเขาคงจะเห็นค่าเราเอง ผมอยากบอกคุณตรงๆ แบบคนรักกันนะว่า โลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่ทำงานเก่ง แต่ไม่มีตัวตน การเป็นลูกรักไม่ใช่เรื่องของดวง ไม่ใช่เรื่องของการเลียแข้งเลียขาเสมอไป แต่มันคือ strategic visibility หรือยุทธศาสตร์การสร้างตัวตน วันนี้ผมมี 3 mindset ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนนอกสายตา ให้กลายเป็นคนโปรดแบบทรงคุณค่า ข้อแรกเลย เราต้องเลิกมองว่าการเป็นลูกรักคือการประจบ แต่ให้มองว่าเป็นการสร้าง trust หลายคนติดกับดักความคิดที่ว่า ฉันจะทำงานให้ดีที่สุด ผลงานจะพูดแทนฉันเอง ฟังนะ ผลงานมันไม่มีปาก มันพูดไม่ได้ คนที่จะพูดแทนคุณได้คือคนที่เชื่อใจคุณ และคำว่า trust ไม่ได้เกิดจากการทำงานเก่งเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความสม่ำเสมอ ความเข้าใจ และการสื่อสารที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัย หัวหน้าไม่ได้มองหาลูกน้องที่เก่งที่สุดเสมอไป แต่เขามองหาคนที่ฝากงานแล้วไม่ต้องตาม เล่าเรื่องยากให้เข้าใจง่าย และไม่หายไปในวันที่งานกำลังวิกฤต การที่คุณสนิทกับหัวหน้า การที่คุณรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือเขากำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ในช่วงนี้ ไม่ใช่การประจบ แต่มันคือ empathy หรือความเข้าอกเข้าใจในระดับมืออาชีพ เพราะในโลกการทำงาน คนที่อ่านสถานการณ์ออกจะได้เปรียบกว่าคนที่อ่านแต่ job description ถ้าคุณแก้ปัญหาที่หัวหน้ากำลังปวดหัวได้บ่อยๆ คุณจะไม่ใช่แค่ลูกรัก แต่คุณจะกลายเป็นคนที่เขานึกถึงเป็นคนแรก ในวันที่มีโอกาส และขาดไม่ได้ในวันที่มีปัญหา และนั่นแหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ลูกรักแบบทรงคุณค่า อย่างต่อมา อย่าเป็นแค่ worker แต่ต้องเป็น solution maker หรือพูดง่ายๆ คือ อย่าเป็นแค่คนทำงานตามสั่ง แต่จงเป็นคนที่ช่วยคิดและแก้ปัญหา ลูกรักส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกรักเพราะทำงานเสร็จ แต่ถูกรักเพราะเขาทำให้ปัญหาหายไป Worker คือคนที่เก่งในการทำตาม แต่ Solution Maker คือคนที่เก่งในการคิดแทน ลองนึกภาพตามนะ ถ้าหัวหน้าต้องคอยอธิบายทุกขั้น ต้องตามงานทุกครั้ง ต้องถามซ้ำว่าไปถึงไหนแล้ว ต่อให้คุณทำงานเสร็จตรงเวลาแค่ไหน คุณก็ยังเป็นภาระอยู่ดี คนทั่วไปทำงานแบบนี้ รอคำสั่ง ทำงาน ส่งงาน รอคำสั่งใหม่ แต่ Solution Maker ทำงานแบบนี้ มองเห็นปัญหาก่อน เสนอทางเลือก ลงมือทำ รายงานผล พร้อมข้อเสนอถัดไป หัวหน้าจะเริ่มรู้สึกทันทีว่า คนนี้ไม่ได้แค่ทำงานให้ฉัน แต่กำลังช่วยให้ชีวิตฉันง่ายขึ้น และจำไว้อย่างหนึ่ง ในองค์กรไม่มีใครถูกจดจำจากคำว่าขยัน แต่คนจะถูกจดจำจากคำว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ ต้องเรียกเขามาแก้ปัญหาได้แน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวหน้ารู้สึกว่า มีคุณอยู่แล้วเขาไม่ต้องคิดคนเดียว ไม่ต้องแบกความเสี่ยงคนเดียว เมื่อนั่นแหละครับ คุณจะไม่ใช่แค่ลูกรัก แต่จะกลายเป็นตัวช่วยระดับกลยุทธ์ Energy คือใบเบิกทาง ลองสังเกตดูนะ ไม่มีเจ้านายคนไหนอยากได้ลูกน้องที่เดินถือถ้วยกาแฟ หน้าตาเหนื่อยหน่ายเข้าไปในห้องประชุมหรอก เพราะก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกมา พลังงานของคุณพูดไปแล้ว Energy ไม่ใช่การ fake ยิ้ม ไม่ใช่การ active เกินจริง แต่คือท่าทีที่บอกคนรอบข้างว่า ปัญหานี้จัดการได้ ไม่ใช่ ปัญหานี้หนักชะมัด คนที่มี Energy ที่ดี เวลามีงานด่วน เขาจะไม่ได้ถามว่าทำไมต้องเป็นผม แต่จะถามว่าเราจะแก้ยังไงให้เร็วและดีที่สุด และเชื่อผมจะครับ ในวันที่งานพัง deadline ไล่หลัง หัวหน้าไม่ได้มองหาคนที่เก่งที่สุด แต่จะมองหาคนที่ใจไม่สั่นเมื่อเจอปัญหา ไม่ตื่นตระหนกจนทำให้คนอื่นเครียดตาม และยังสามารถคิด พูด และตัดสินใจเพื่อพางานเดินต่อไปได้ Energy คือสิ่งที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ อยากชวนเข้าประชุม อยากดึงคุณเข้าโปรเจกต์สำคัญ เพราะคุณไม่ได้เอาปัญหาเข้ามาให้ แต่เอาความเป็นไปได้เข้ามาแทน การเป็นลูกรักไม่ใช่การสูญเสียตัวตน แต่มันคือการเลือกแสดงตัวตนในเวอร์ชั่นที่ทีมต้องการ และองค์กรไว้ใจให้ยืนในแถวหน้า เพื่อนๆครับ อย่าไปเสียเวลาน้อยใจโชคชะตาที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่า แต่จงใช้เวลานั้นถามตัวเองว่า วันนี้เราสื่อสารคุณค่าของเราออกไปได้ชัดเจนพอหรือยัง ระบบลูกรักมันมีอยู่จริงในทุกที่ แต่อย่าลืมว่า ลูกรักที่ยั่งยืนที่สุด คือลูกรักที่เก่งจริง และคุยรู้เรื่อง ถ้าคุณเก่งแต่ไม่มีใครรัก คุณจะเหนื่อย แต่ถ้าคุณทั้งเก่งและเป็นที่รัก คุณจะไร้ขีดจำกัด ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากให้ลองสำรวจดูว่า ในสัปดาห์หน้า คุณจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์กับคนในที่ทำงานได้อย่างไรบ้างแล้ว เพราะความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณรู้จักใคร แต่วัดกันที่ว่าใครรู้จักคุณในแง่ไหนต่างหาก ไปสร้างพื้นที่ของคุณในที่ทำงานให้ชัดเจน ให้คนรู้ว่าคุณถนัดอะไร ยืนอยู่ตรงไหน และสร้างคุณค่าอะไรได้บ้าง แล้วที่เหลือ โอกาสวิ่งเข้ามา มันจะค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณเอง ในวันที่คุณพร้อมจริงๆ และในวันนี้พอดแคสต์เหมียวอยากเล่าลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ